สามสิบปีแล้วเด้
สามสิบปีก็ครึ่งครึ่งกลางกลางๆ
แม่นพวกพ่วมพ่วมโบราณ
เออ ยังยังโบรายังโบราณมากอ่า
ยังไม่โบราณมาก
ยังไม่ถึงขนาดเป็นลายคาม
อ่า เอาแค่กำลังเริ่มเก่าแค่นั้นเอง
เออกำลังเริ่มเก่า
กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
เออกำลังเริ่มเก่า
ดูเลยนี่
โบราณจริง ๆ นะ
เออนี่เขาจะใส่ชามด้วยนะ
ดูนะ
ร้านกาแฟร้านนี้ ตอนนี้รู้สึกว่ากาแฟผมนี่จะหวานเจี๊ยบเลยนะเพราะว่าตอนนี้นมไปหมดกระป๋องแล้ว
นะ
ร้านหวย
แม่ค้าลืม <laughs> แม่ค้าใส่นมลืม <laughs> นมจะหมดกระป๋องแล้วนะ
เออ
เออนี่นะเราขี่รถจากตัวตลาดดาวเรืองจากตัวปักเซเพื่อมากินกาแฟถึงท่ารถเลยนะ
เออ โอ้โหดู
สิไปปากซองบ่บัดนี้
เหลือมันไกลบ่จากนี้ไป
บ่บ่ไกล
ประมาณจักลัก
ประมาณ50ลัก
ห้าสิบลัก
ก็ไกลอยู่
ไปไหม
ไม่เดี๋ยวเราไว้
แต่
ระหว่าง
วัน
ว่าคันไปตาลหันใกล้ได
ไปอัตตปือไกลไหม
ตาอะไรตาอะไร
ใกล้ใกล้ไปอัตตปือกันพู้นแหล้วบ่แม่น200พุ่นบ่จัก
ป้าโถแล้วแล้ววัดบัว
บัดบัดผู้ไปทางจำปาสัก
เออจากจากลัก
อันนั้นแต่ปากเซไปหาวัดผู้หัน50ลัก
โอ้
โอ้ก็ไม่ไกล
ห้าสิบหมดเลยเนาะ
ต่อห้าสิบกิโล
แม่น
ถ้าไปแล้วหลงทำไงอะ
บ่มีป้ายอยู่
ไม่หมายถึงหลงคนแถวนู้นอยู่อะ
ไปอยู่หันเลย
ไม่หลงทางนะ แต่จะหลงคนเนี่ยโหกาแฟแบบโบราณจริงๆอ่ะ
อันนี้
เข้มข้นเลยอ่ะเนี่ย
ใช่อันนี้
โอ้ยเอาไม่
ทุกคน
นี่กาแฟ
เอาไม่ชูคนก็ได้เนาะบ่
feel โอ้
ลืมเอาบวงมา
โอ้โห ร้านนี้ไม่พอนะ
feel แบบนี้นะ
อะไรก็มีเล่นตะเกียบคนเลยเอาเลยเอา
คือจะบอกว่ามันหาไม่ได้ในไทยนะครับ หาได้ยากมากจริงๆนะ ขอบคุณที่ตามนะครับ